ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้นะคะทางสหรัฐอเมริกานะคะ โดยประธานาธิบดีทรัม์นะคะ ก็ได้มีการเสนอชื่อนะคะ ผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งแทนนางรูธเบเดอร์กินสเบิร์กนะคะ ซึ่งเป็นผู้พิพากษาศาลสูงสุดนะคะ ซึ่งได้เสียชีวิตลงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยโรคมะเร็งนะคะ แกได้ต่อสู้กับโรคมะเร็งมาประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะ แล้วก็ได้เสียชีวิตลงไปนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์ แล้วก็ คลิปวิดีโอที่แล้ววันไม่ได้บอกว่าประธานาธิบดีทรัม์แกจะเสนอชื่อนะคะ ผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งแทน ซึ่งมันก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะว่า เขาอยากให้มีการ เสนอชื่อหลังจากการเลือกตั้ง แต่ว่าทรัมป์เขาทำวันนี้ วันนี้นะคะ วันเสาร์นะคะ ก็คนที่ประธานาธิบดีทรัม์เสนอชื่อนะคะ ก็คือนางเอมี่โคนีเบเรสนะคะ เป็นผู้หญิงเนาะ อายุ สี่สิบแปด ปีนะคะ ปัจจุบันเป็นผู้พิพากษานะคะ สายอนุรักษ์นิยมของศาลอุทธรณ์ภาค เจ็ด ของสหรัฐอเมริกานะคะ โดย คนนี้นะคะ ประธานาธิบดีทรัม์เป็นผู้ เสนอชื่อแบเรตนี่นะคะ ให้ดำรงตำแหน่ง ดังกล่าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ได้รับการรับรองจากวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกาด้วยคะแนนเสียง ห้าสิบห้า ต่อ สี่สิบสาม นะคะ สมัยก่อนนะคะ ที่แกทำงานอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้วันเสาร์นะคะ ทรัมป์ก็ได้เสนอชื่อแกมาดำรงตำแหน่งว่าที่ผู้พิพากษาศาลสูงสุดนะคะ ของทางสหรัฐอเมริกาเนาะ แล้วก็นางในใน ในผู้พิพากษาศาลฎีกาเนี่ยนะคะของสหรัฐอเมริกาจะมีทั้งหมด เก้า คนนะคะ ซึ่งประธานาธิบดีจะเป็นผู้นะคะ เป็นผู้เสนอชื่อ แล้วก็วุฒิสภาจะเป็นผู้ให้การรับรองนะคะ แล้วก็ผู้พิพากษาศาล ศาลฎีกาเนี่ยนะคะ หรือผู้ที่ดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลสูงสุดนะคะ ของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ จะดำรงตำแหน่งโดยไม่มีกำหนดวาระนะคะ ก็คือสามารถทำงานได้ตลอดชีพเลยนะคะ ก็ก็เหมือนกับนางอ่า นางรูธเบเดอร์กินสเบิร์กนะคะ แกก็ทำงาน จนวันสุดท้ายที่เสียชีวิตเลยนะคะ ก็คือ ทางสหรัฐอเมริกา คนที่ทำงานในผู้พิพากษาศาลสูงสุดนะ ก็คือ ทำงานไม่มีเวลา ก็คือทำงาน ตลอดชีพนะคะ ก็โอเคนะคะ วันนี้กันก็มาอัปเดตข่าวสั้นๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็มีอะไรเดี๋ยววันมาอัปเดต ถ้ามีเวลาวันก็จะมาอัปเดตข่าวให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ